ไปกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ มีการประมูลทะเบียนเลขสวยด้วยนะคะ ทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง หมายเลขทีเดียวค่ะ โดยที่ห้องฟ้าหลวงโรงแรมนภาลัย จังหวัดอุดรธานีนะคะ นายสนิทพรหมวงศ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นประธานเปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวย หมายเลขกยกิจการก้าวไกลยิ่ง ยิ่งใหญ่แล้วก็ยั่งยืนนะคะ สามร้อยเอ็ด หมายเลข โดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวง รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัย ประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติในพิธี มีข้าราชการ มีนักธุรกิจพ่อค้าประชาชน ทั้งชาวจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ใกล้เคียง เดินทางมาประมูลกันเป็นจำนวนมากค่ะ นายนิติธรเพชรคูหาขนส่งจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็บอกว่าการประมูลครั้งนี้เป็นการประมูลครั้งที่ เก้า แล้ว โดยป้ายทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรกอไก่ยอยักษ์ที่ออกมาประมูลในครั้งนี้ สำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีได้นำไปเสริมความเป็นสิริมงคล โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าหลวงปู่ลี นะคะ วัดป่าภูผาแดง แผ่เมตตาและอธิษฐานจิตให้ แล้วก็ขอพรต่อ กงเถากงม่านะคะ ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีให้ช่วยอวยพร อำนวยชัยให้กับผู้ที่ได้ประมูลไปนะคะ บรรยากาศการประมูลครั้งนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ มีการเปิดประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยกไก่ยอยักษ์แปดแปดเก้าเก้า ผู้ประมูลได้ก็คือนางสาวอมรารัตน์อิทธิรัตนโกมลนะคะ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวในราคาประมูลอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ